นี่ค่ะ ไข่ปลา ไข่ปลานะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำแกงบวบกันนะคะ แกงแบบบ้านๆเลยนะคะ ก็มีเครื่องปรุงแค่นี้นะคะ ไปดูกันนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ มีตะไคร้ มีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็พริกอันนี้มันเอามาจากตู้เย็นนะคะ พริกสดนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ปลาร้าสับนะคะ เดี๋ยวเราจะตำ อ่า เนี่ยค่ะ หอมแดง พริก อ่า กระเทียมนะคะ ตำน้ำพริกนะคะ บวบอันนี้ บวบอันนี้ล้าง ล้างแล้วนะคะ ล้างทีละลูกละลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครอยากกินแกงอ่ะ ต้องมาดูคลิปนี้นะคะ แบบบ้านๆนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ทำกันต่อนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บวบก็หั่นแบบแบบนี้เลยนะคะ เฉียงๆนะคะ ใครจะผ่า ตรงๆ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ นะคะ จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทำกับข้าวตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ต้องไปอยู่ทางโน้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำเป็นนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำของบวบจะออกมาอีกนะคะ ใส่ เดี๋ยวเราก็ ถ้ามันน้อยไปค่อยๆเติมนะคะ ทีนี้เรามาตำน้ำพริกกันนะคะ มาค่ะ ตำน้ำพริกกันนะคะ ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ อุ้ย ต่อด้วยพริกค่ะ พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้นะคะ ใส่ได้นะคะ อันนี้อยู่ในตู้เย็นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใส่ฟรีซไว้นะ สีมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้พริกสดนะคะ ตามค่ะ อุ้ย <laughs> ต้องระวังนะคะ มีน้ำนะ อ่า แต่ถ้าพริกแบบที่ สดๆจะไม่มีน้ำนะ อ่า อันนี้มันมาจากตู้เย็นนะคะ ต่อไปก็ใส่หอมแดงค่ะ ตะไคร้มันไม่ได้ อ่า หั่นใส่นะคะ มันจะทุบใส่นะคะ อุ้ย หายไปไหนละ <laughs> ร่วง เออ มันตายแล้ว ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งกระโดดหนีสิ ใช่ไหม อ่า หอมแดงละเอียดแล้ว ต่อไปน้ำปลาร้าสับนะคะ ปลาร้าสับก็ใส่ประมาณ แล้วแต่นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้นะคะ ถ้ากลัวเค็มก็ใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาแทนก็ได้นะคะ อืม อันนี้เราใส่เกลือไปแล้วนะคะ มันจะใส่ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งอะค่ะ ปลาร้านะ อ่า ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ ตั้งน้ำแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำพริกใส่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาน้ำพริกใส่เลยนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้ว น้ำพริกใส่เลยนะคะแกงบวบนี่อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ล้างครกนิดนึงนะคะ เทใส่ค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็เอาบวบใส่เลยค่ะ บวบนะคะ บวบอยู่ไหน บวบอยู่ไหน นี่ค่ะ หั่นแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ดำๆ ใส่เลยนะคะ อุ้ยลืมตะไคร้ คุณผู้ชม ทุบใส่นะคะ เนี่ยค่ะ มัดใส่เลยนะคะ มัดใส่เลยนะคะ ตะไคร้แล้วก็เอาหน้าบ้านนี่เองนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ลืมนะ ใส่แต่แรกเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ใส่แต่แรกเลยนะคะ ตอนที่ต้มน้ำเลยนะ อันนี้มันลืมดูสิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้รอน้ำบวบมันออกนะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลานะคะ ปลานี่มันเอาไข่มาด้วยนะ คุณผู้ชมคะ นะคะ ไข่เนี่ยมันจะสุกยากมากเลยนะ ใส่ไปพร้อมกับบวบเลยก็ได้นะคะนี่ค่ะ นะคะ ไข่ นี่รอน้ำบวบมันจะออกอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้แกงแบบบ้านๆนะคะ เออเราก็รอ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 ไปนะคะ ช่วงระหว่างที่รอเราก็จะเก็บของไปด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ ให้น้ำบวบมัน อ่าออกมานะคะ เห็นไหมคุณผู้ชมคะมันสุกยากมากเลยนะเนี่ยดูสิ ไข่ปลา เนี่ยต้องใส่ก่อนเลยนะคะ อ่ามันอ่าไม่เหมือนปลานะคะ เนี่ยบวบยังไม่สุกเลยนะปลาไข่ปลาก็ยังไม่สุกนะคะรอไปแป๊บนึงค่ะ คุณผู้ชมคะน้ำมันจะแห้งหน่อยๆนะเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราใส่ปลาไปอ่ะปลามันก็จะลอยจะเยอะ นะคะ เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะน้ำบวบออกมาแค่นี้เองนะ อ่ากะว่าเอาปลาใส่แล้วก็ เนี่ย เอาปลาใส่แล้วก็ให้มันพอดีอะค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสรอเลยก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ใส่รสดีนิดนึงค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ ใส่รสดีนิดนึงค่ะใครจะใส่เยอะก็ได้นะคะ นิดนึงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะก็คือหนึ่งช้อนชาค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อันนี้ก็ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ ชูรสนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีว่า ไข่ปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยยังหลงอยู่นี่อีกหน่อยนึงไข่ปลาแต่ว่ามันแตกแล้วสุกง่ายค่ะอันนี้ หาที่ลงก่อนค่ะ เนี่ยค่ะหาที่ลงนะคะ ไม่ให้คนนั่นแหละแต่ว่ามันมันไม่จมอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันไม่จมอะ เนี่ยค่ะ พอปลาสุกแล้วเราก็เอา อะไรนะ แมงลักอะค่ะ แมงลักใส่เข้าไปนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงระหว่างนี้ถ้ามีฟองก็ตักช้อนฟองออกนะคะ ตักฟองออกค่ะ เนี่ยค่ะ ฟองเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มขึ้นมาแล้ว ตักออกนะคะ สุกแล้วคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เราใส่อันนี้เลยใบแมงลักนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ โอ้ยเนาะ ยังมีหลงอีกค่ะ คุณผู้ชมคะ อันไหนไม่ดีอย่าเอาใส่นะคะ ทิ้งไปนะคะ บางทีเรา เด็ดเด็ดเด็ดไว้แล้วมันช้ำอะค่ะ คุณผู้ชมคะ เนี่ยค่ะ นี่ เสร็จแวว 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 แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ถ้าใครเป็นเตาถ่านก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ นะคะ แน่เราจะมาตักเสิร์ฟกันนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ ปิดแก๊สค่ะ ไข่ก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ ไข่ปลาสุกแล้วนะคะ เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ ว้าว ว้าว น่ากินไหมคะ คุณผู้ชมค่ะ บวบ บวบของเรานะคะ แล้วเราก็เอาไข่ใส่ไปด้วยนะ ไข่ปลา อุ้ย นี่ ไข่ปลานะคะ เราใส่ตรงไหนดีแล้วคะ ไข่ปลา เอาแมงลักด้วยเนาะ เอางี้เอาโชว์ไข่ปลาเยอะๆ นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อืม ร้อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ใช้บวบหน่อยนึง มองไม่เห็นบวบเนาะ มองไม่เห็นบวบเลยนะ อ่ะ จัดหนักจัดเต็มค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อืม อ่า เราไปชิมกันนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ โอ้โห ร้อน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 นะคะ มาค่ะ มาชิมกันนะคะ เนี่ยค่ะ มาชิมกันนะคะ คุณผู้ชมคะ มาชิมกันนะคะ เดี๋ยวหาจานรอง เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมคะ มันตักไข่อันนั้นออกไปแล้วนะ นะคะ ไปทำดูนะคะ อันนี้คำใหญ่ๆเลย เนี่ยค่ะ ไข่ปลา ไข่ปลานะคะ ไข่ปลาค่ะ อืม ไม่ใช่มาเอามาหมกอย่างเดียวนะ หมกหม้ออะไรอย่างเงี้ย เอามาแกงได้นะคะ ใส่พริกแห้งก็อร่อยนะคุณผู้ชมค่ะ แกงบวบอ่ะ อืม บวบเขาสดๆอะค่ะ มันก็เลยเนื้อออกมาแบบหวานๆอะคุณผู้ชมคะ อืม แล้วปลาก็สดนะคะ ปลานิลเนี่ย เนี่ย ตรงท้องน่ะ ตรงท้องของปลา เนี่ย อย่างเงี้ย อร่อยมากๆเลยนะคะ อืม เข้ากันเข้ากันนะคุณผู้ชมค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ลองไปทำดูนะ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปแกงบวบใส่ปลานิลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ กดไว้เลยนะ กดไว้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนสู้ๆสู้ๆ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ